และนี่คือรีวิวดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตจากคนที่ไม่ชอบดาบพิฆาตอสูรครับ ก่อนอื่นต้องออกตัวไว้ก่อนเลย ผมมีโอกาสได้อ่านมังงะดาบพิฆาตอสูรตั้งแต่ช่วงแรกๆ แล้วก็อ่านจนจบ คือช่วงแรกก็ชอบแหละ แต่พอช่วงปลายเรื่องเนี่ย มันมีบางอย่างที่ผมไม่ชอบไม่ว่าจะเป็นแบบสเกลพลังที่มันแบบอยู่ดีๆมันก็กระโดดเนาะ การเติบโตของตัวละครที่มันไวเกินไป แล้วก็ตัวร้ายบางตัวเนี่ยที่ปูมาสักเทพเลย แต่สุดท้ายนี่แม่งตายอย่างกระจอกเลย มันก็เลยทำให้ผมมันไม่ได้ชอบเรื่องนี้ขนาดนั้น แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันค่อนข้าง overrated แต่ผมดูอนิเมะทุกภาคทุกซีซั่นนะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นก็คือมันภาพมันสวยจริงๆ ต้องยอมรับว่าสตูดิโอที่ทำอนิเมะให้ดาบพิฆาตอสูรสวยมากๆ แล้วก็ภาคปราสาทไร้ขอบเขต ผมมีโอกาสได้เข้าไปดูเมื่อวานเนาะ ต้องบอกเลยว่าเนื้อเรื่องไม่ได้คาดหวังอะไรมาก เพราะว่ารู้อยู่แล้วเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง แต่ The Movie ภาคนี้เนี่ยก็มี เนื้อเรื่องที่ทำให้ผมประทับใจนะ คือทางทีมอนิเมะเนี่ยต้องชมเลย เขามีการเพิ่มฉากบางฉากเนี่ยที่มันไม่มีในมังงะ original เข้าไป แล้วพอเพิ่มเข้าไปแล้วเนี่ยมันทำให้เฮ้ยตัวละครตัวนั้นมันมี background มากขึ้นทำให้คนดูเนี่ยมันอินกับตัวละครตัวนั้นมากขึ้น เอาจริงอันเนี้ยดีมากเลยต้องขอชมนะ ถ้าเพิ่มตั้งแต่มังงะ ผมอาจจะอินกับตัวละครตัวเนี้ยมากขึ้นก็ได้ ต่อมาเรื่องภาพไม่ต้องพูดถึง ดีอยู่แล้ว แต่มีจุดติอยู่นิดนึงแค่จุดเดียวคือผมรู้สึกว่าช่วงแรกๆที่เขาพยายามทำระเบิด มันเหมือนใส่ ซี จี เข้าไปทำ ทรี ดี เข้าไปมากเกินไป มันเลยแบบเหมือนมันเด่นกว่าฉาก มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันลอยๆ แต่ว่ามันแค่จุดเล็กๆนะ อันนี้มองข้ามไปได้เลย แต่แอนิเมชันการต่อสู้ของเสาหลักแล้วก็อสูร สวยมาก skill อสูรแต่ละตัวสุดยอด และที่ต้องชมผมบอกเลยนะ คือการที่เขา represent ปราสาทไร้ขอบเขต ให้เป็นปราสาทไร้ขอบเขตได้จริงๆ ก็คือตอนผมอ่านในมังงะมันก็เป็นแค่แบบภาพนิ่ง ผมก็ไม่ได้มีความรู้สึกเฮ้ยไอ้นี่มันคือปราสาทที่มันไร้ขอบเขตจริงๆนะ หรือตัวอาจารย์ก็ไม่ได้วาดออกมาให้เรารู้สึกว่ามันเป็นปราสาทที่ไร้ขอบเขต แต่พอทีมอนิเมะมันเอามาทำเนี่ย แล้วมันวาดออกมาแบบโหปราสาทแบบทุกอันละเอียดหมดเลยขยับไปขยับมาเห็นภาพมุมกว้างเนี่ยโหปราสาทแม่ง ใหญ่บวกกับดูในโรงหนังที่จอใหญ่เนี่ยมันรู้สึกเลยว่าเฮ้ยไอ้เนี่ยแหละมันคือปราสาทที่มันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆ อันนี้ผมบอกเลยต้องขอชมทำได้ดีมากๆ คือใช้คำว่าทำได้ดีเกินคาดได้ไหม คือเรารู้อยู่แล้วว่าสตูดิโอเนี่ยทำแอนิเมชันโหด แต่อันนี้มันโหดขึ้นไปอีกใช้ว่าเกินคาดก็ได้แหละ ก็ถ้าถามให้คะแนนเท่าไหร่ ถ้าเฉพาะภาคปราสาทไร้ขอบเขตนะ ผมให้ประมาณ แปดจุดห้า เก้า เต็มสิบ เอาจริงผมแอบชอบด้วยสำหรับภาคนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับสำหรับคนที่ดูดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตกันมาแล้วเนี่ย คิดเห็นยังไง คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ